ถอดอย่างนี้ก็โดนสิครับอุ้ยหนักๆเลยครับนะฮะ หนักๆเลยครับอะไรครับอู้หูตัวอย่างสวย เฮ้ยเอออย่าเข้าใต้บัลลังก์ มาแล้วโอ้ เอาแล้วนะครับจัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยพร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านนะครับ มาเจอกันอีกคลิปครับผมกับ NAVA CHANNEL นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่อำเภอพัฒนานิคมครับผมจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นหมายอ่างเก็บน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำเล็กๆนะครับอยู่ ท่ามกลางหุบเขานะครับ <laughs> ตรงหุบเขาข้างหน้าภูเขาข้างหน้าเรานี่นะครับก็เป็นจุดท่องเที่ยวดังของอำเภอพัฒนานิคมนะครับ นั่นก็คือจุดชมวิวเขาพระยาเดินธงนะครับ ตรงทางขึ้นน่าจะอยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับขึ้นสันเขาขึ้นไปจุดชมวิวอยู่มุมนู้นนะครับผม ก็ ออกมาแต่เช้าครับผมนะนะก็ตอนนี้ก็จัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ พร้อมตกแล้วครับผมเดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์สักนิดนะครับผม วันนี้ก็ตกที่ระยะสามสิบหกนะครับตกแบบ balance แตะสองตะขอนะครับผม สายที่ใช้นะครับเป็นสายตราคิงนะครับสายล่องหนไร้เงานะครับผมตราคิงนะครับผม สายเมนเบอร์ สองจุดศูนย์ ชิงหน้าเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับตะขอที่ใช้ก็เป็นทรงจินุนะครับตูดแบนนะครับเป็นเบ็ดเรืองแสงนะครับผมเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับจากร้าน Slayer Fishing นะครับผม นี่นะครับตอนนี้จัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้ในวันนี้ครับผมก็เป็นเหยื่อสูตรน้ำจากร้าน Slayer Fishing เหมือนกันครับผม โอเคตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วครับนะมาสร้างบรรยากาศยามเช้าด้วยกันครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมที่สนับสนุนชุดอุปกรณ์ สร้างบรรยากาศชุดนี้นะครับชุดชงกาแฟชุดนี้นะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับผม <laughs> จากควนคันหลาวทะเลหมอกรีสอร์ทนะครับ ที่สงขลานะครับนะอำเภอนาหม่อมนะครับ ถ้าท่านที่สนใจชื่นชอบนะครับมีความชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับควนคานหลาวทะเลหมอกรีสอร์ทนะครับผม เป็นจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศานะครับชมวิวเมืองหาดใหญ่แล้วก็ชมวิวทะเลนะครับผมหมอกสามร้อยหกสิบองศานะครับ อ่า เอาละครับนะครับผม ตอนนี้พร้อมแล้วครับอาจจะหายใจเสียงดังหน่อยนะครับดีดครับ <laughs> อ่ะว่าแล้วก็มาบีบเหยื่อกันครับผม ก็เกี่ยวชิ้นขนมปังนะครับวันนี้ นี่นะครับขนมปังมาด้วยแผ่นหนึ่งครับ อย่าเกี่ยวชิ้นขนมปังเลยครับ เม็ดแรกก็อาจจะบีบเม็ดใหญ่นิดนึงครับเพราะว่า ไม้ธรรมชาติครับ <laughs> อ่อยไปในตัวครับ แต่เมื่อเช้านี้ตอน ตอนเตรียมของก็อ่อยไปนิดนึงแล้วนะครับ คำสองคำครับ <laughs> พร้อมแล้วครับ บาลานซ์แตะสองตะขอเกี่ยวชิ้นขนมปังครับ หมายแรกไปกันเลยครับ ฟับ เอาละครับไม้แรกลงน้ำแล้วครับมาดูกันครับวันนี้จะเป็นยังไง มันจะหมานไหม <laughs> ข้างหน้าเราลึกมากนะครับนะเกือบสุดคันนะครับ สามเมตรเลยนะครับข้างหน้า แล้วก็คลื่นครับคลื่นลมครับ อาจจะดูอาการทุ่นยากหน่อยนะครับนะ ถอนเหรอ <laughs> ถอนหรือหลอนนะเมื่อกี้ <laughs> ได้เกล็ดมาครับ เกล็ดนิดเดียวเองครับ ปลาน้อยแน่เลยครับตอดอยู่ยุกยิกครับ ถอนครับอุ้ยหลุด <laughs> โอ้ย เมื่อกี้ทุ่นยกขึ้นมานะครับ แต่หลุดครับนะ โอ้หลุดหลุดหลุดเอาใหม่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  คืนนึงอะ ลมไม่หยุดเลยครับ ไม่ไหวครับนะเดี๋ยวเปลี่ยนใส่หางตันก่อนครับ <laughs> ไปกับคลื่นครับ เปลี่ยนทุ่นแล้วครับเป็นทุ่นหางตันครับนะ เผื่อจะพอช่วยได้บ้างครับ <laughs> โอ้ คลื่นแรงเกินครับ แต่ถ้าอาการไม่ดีครับเดี๋ยวเปลี่ยนมาตกไม้ตายดีกว่าครับคลื่นมันแรงเกินครับ เปลี่ยนแผนครับนะ ตก balance ไม่ได้ครับดูทุ่นไม่ออกเลยครับคลื่นแรงครับ เดี๋ยวตกไม้ตายเกาหลีนะครับสาย main ก็ เบอร์ สองจุดศูนย์ นะครับชิ่งหน้าเบอร์ หนึ่งจุดห้า มันเป็นสายตราคิงเหมือนเดิมนะครับ ตะขอก็ เบอร์ ศูนย์จุดห้า ครับเบ็ด เรืองแสงนะครับ ไปเลยครับ โอ้ทอยยากมากเลยครับทอยต้านลม โอ้ถอน โอ้ยถอนหน้าโดนครับ ผมไม่ไหวแล้วครับขอกางร่มก่อนครับ ร้อนเกินครับ เอาละครับนะกางร่มแล้วครับ ร้อนครับ <laughs> มาแล้วครับ แต้มแรกครับโอ้สุดยอดเลยครับ <laughs> ปลาซิวครับ โอ้เบ็ดอะไรจะคมปานนั้น โดนปลาซิวครับ <laughs> เจ้าขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับเมื่อกี้ ข้างหน้าเสียง เลื่อยยนต์นะครับ ที่แรกนึกว่า ตัดหญ้าครับที่ไหนได้ครับเป็นเสียงเลื่อยไม้ครับ เขาน่าจะเลื่อยไม้เผาถ่านนะครับตัด ต้นกระถินชายน้ำ ครับต่อครับ ต่ออยู่ตึกตึกตึกครับ ก็ ถอนชัดๆไม่ก็จมชัดๆครับ เพราะว่าว่าวมันหลายไม้แล้วครับ ถอนอย่างนี้ก็โดนสิครับอุ้ยหนักๆเลยครับนะฮะ หนักๆเลยครับอะไรครับอู้ อู้แต้มแรกมาแล้วครับ หูตัวอย่างสวย เฮ้ยโอ้คิดว่าจะแห้วครับ เอออย่าเข้าใต้บัลลังก์ มาแล้วโอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้โอ้ พุ่งพุ่งพุ่ง โอ้ อาเซีย ไม่แห้วแล้วครับวันนี้โอ้ตัวสวยเลยครับ อย่างนี้หน่อยครับต้องอย่างนี้หน่อยครับ โอ้ อือโอ้ตัวบักเอฟเลยครับ ใช้ได้ครับแบบนี้ใช้ได้อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาขี้โม้ก่อนเอามาขี้โม้ก่อน อืมเข้าปากบนสวยงาม อืม ติดเงี่ยงติดเงี่ยง นี่ นี่เลยครับนะครับ รอนานหน่อยครับแต่ก็มาครับผม โอ้ปลาตะเพียนตัวอย่างสวยครับผม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว มัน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  โอ้หลังจากที่รอตั้งนานครับนะคิดว่าจะแห้วแล้วครับ โอเคไปกันต่อครับ ต่อครับ จะวัดแล้วก็เมื่อกี้ วัดแล้วครับ <laughs> ดูครับนะ โอ้ย ตัวก็ป้อยเดียว ดูครับโอ้ เก็บไว้ก่อนครับ ต่อครับนะ ปลาอะไรครับแบบนี้ครับเหมือนเดิมป่ะครับ
ดูครับปลาน้อยต่อครับ วัดดูครับ <laughs> น่าจะฝูงนี้แหละครับ ต่อเดี๋ยวยุกยิกยุกยิกยุกยิกครับ ตอดอยู่นะครับ ไหลลง <laughs> แก๊งนี้เหรอครับ น่าจะโดนแก๊งนี้ครับแล้วนะ เก็บก่อนครับ <laughs> ต่อครับนะ ต่อครับ ต่อครับไปให้ตอดไปเลยครับต่อครับ ตอดยุกยิกยุกยิกแบบนี้วัดไม่โดนหรอกครับปลาน้อยครับ กดนิ่มมาแล้วกดจืด กดจืดกดจืด ปลาน้อยครับ อืมโดนสักที <laughs> นี่ครับตัวเท่านี้ครับ มันลุมเบ็ดเราอยู่ยุกยิกยุกยิกครับโอ้ ดูกินเต็มปากเต็มคำเลยนะครับโอ้ เมื่อกี้กล้องดับไปครับกล้องร้อนนะนะกล้องตากแดดครับ <laughs> ทำไมครับ แต่เจอฝูงปลาน้อยมาลุมครับเมื่อกี้ ต่อครับ โอ้ เกือบวัดแล้วครับเมื่อกี้ไม่ทันครับขออีกทีดีครับ <laughs> โอ้ ปลาน้อยปลาน้อยเจอปลาน้อยมากวนครับนะ อีกสักทีครับนะเจอแต่ปลาน้อยมากวนครับ <laughs> ถ้าปลาน้อยยังกวนอยู่ต้องเก็บของแล้วครับแบบนี้ <laughs> สู้ไม่ไหวครับ นี่ครับตอดยิ้วยิ้วยิ้วครับ ขยับครับขยับยวบยวบยวบครับ ดูครับ เรือปิ่มๆแล้วครับ เรือปิ่มๆครับปล่อยให้ตอดไปเลยครับ ไหลลงครับ <laughs> แน่นอนครับนะ เจอฝูงปลาน้อยเข้ากวนครับ เอาละครับผมแล้วนะครับผมก็ <laughs> โดนฝูงปลาน้อยเข้ากวนครับเป็นชั่วโมงเลยนะครับมีแต่ปลาน้อยครับยุกยิกยุกยิกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็สมควรแก่เวลาครับวันนี้ ก็ถือว่าพอได้เห็นอาการทุ่นบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตส่งงานเลยครับผม ดูผลงานวันนี้เลยครับ นี่ ครับรอดแห้วครับ รอดแห้วเพราะตะเพียนตัวนี้ครับ นอกนั้นก็มีแต่ตัวเล็กๆครับเดี๋ยวปล่อยปลาน้อยกันครับ ก็มีปลานิลมาด้วยนะครับตัวหนึ่งตอนที่ หยุดกล้องไปครับกล้องดับไปครับก็มีปลานิลมาด้วยตัวหนึ่ง นอกนั้นก็เป็น ปลาตะเพียนทรายไซส์นี้ครับ เยอะเลยครับ ทั้งตกบ่อยตกหลุดครับ เดี๋ยวเอากลับแค่ตัวนี้นะครับนะ เอากลับแค่ปลาตะเพียนตัวใหญ่ตัวนี้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับตัวไล่ๆกันนิดๆครับตัวนี้นะครับเอากลับครับ โอเคนอกนั้นตัวเล็กปล่อยครับ อึ๊บ โอเค ก็พอได้เห็นอาการทุ่นบ้างนะครับสำหรับหมายอ่างเก็บน้ำในหุบเขาหมายนี้ครับผมก็เป็นหมายที่สวยงามอีกหมายหนึ่งครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะต้องมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับผม ก็สมควรแก่เวลาครับนะสำหรับท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นาวาชาแนลก็คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้จบแล้วครับผมครับสวัสดีครับไปแล้วครับผม โอ้ยเจอปลาน้อยเจอปลาน้อยกวน